สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ววันนี้ ติ๊กพาทานอะไรรู้ไหมเนี่ย ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ เห็นบ่ เห็นไหมคุณ เปื่อยเปื่อยค่ะ มื้อนี้สิแห่นตีนไก่ พู้นแล้วแห่นพู้นเด้อ กินคอลลาเจนค่ะ ผู้ใดอยากกินคอลลาเจนมาเด้อค่ะ มากินกับติ๊กนี่ค่ะ เห็นบ่ ตีนใหญ่ๆ ค่ะ ใครอยากกินตีนค่ะ ตีนไก่จ้า ดู ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ เปรี้ยวนำนะคะ ติ๊กก็ใส่พริกผงลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็บีบมะนาว ต้มก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ เนาะ ต้มให้เปื่อยๆ แล้วเราก็จะกินด้วยกันค่ะ มาค่ะทุกคน มากินต้มซุปเปอร์ตีนไก่ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อค่ะว่าแซ่บบ่เนาะ อร่อยมากเลยคุณ ดูค่ะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันเลย ขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย